สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ อิทธิพลจากการที่ดาวพระราหูเขาจะย้ายในวันที่ ห้า พฤษภาคม หกแปด เนี้ยนะครับเขาย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านตัวเองในราศีกุม ซึ่งเวลาดาวย้ายไปอยู่ในบ้านตัวเองเนี่ยดาวเขาได้ตำแหน่งที่เรียกว่าเกษตราธิบดีนะครับ ดาวจะมีความมั่นคงดีนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้มีผลเสียนะ เพราะการที่ดาวราหูอยู่ในภพลาภะเนี่ยบางทีก็จะเรียกว่าราหูเรียกทรัพย์ราหูเรียกลาภนะครับ ก็ค่อนข้างส่งผลดีกับคุณนะครับ เพราะฉะนั้นการย้ายของดาวก็ยังส่งผลดีต่อเนื่อง ดาวราหูของคุณเนี่ยทำหน้าที่เป็นเจ้าเรือนนะครับ อะไรที่เกี่ยวกับคำว่ากัมมะนะครับ เจ้าของภพกัมมะที่แปลว่าการงาน เพราะฉะนั้นการที่ดาวเนี่ยไปอยู่ในบ้านตัวเอง ดาวมันมีความแข็งแรงมั่นคง สม่ำเสมอต่อเนื่องถาวรได้ดีในคุณคือคุณสมบัติเวลาดาวได้ตำแหน่งเกษตร เพราะฉะนั้นมันก็จะส่งผลดีต่ออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานของคุณ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเราจะพูดถึงกรณีอิทธิพลที่เกิดจากพระราหูเพียงอย่างเดียวก่อน ดาวดวงอื่นก็อยู่ในมุมที่ดี แต่ว่าอาจจะส่งผลในมุมอื่น แต่ว่ามันก็อาจจะเป็นอะไรประกอบกัน ซึ่งดาวราหูเนี่ยจริงๆก็ส่งผลกับในเรื่องอื่นๆด้วยขึ้นอยู่กับว่าในดวงคุณเนี่ยมันไปสัมพันธ์กับเรื่องอะไร แต่ถ้าโดยภาพรวมเขาทำหน้าที่เป็นเรื่องการงานของคุณ เพราะฉะนั้นเวลาดาวไปอยู่ในบ้านตัวเองแข็งแรงนั่นหมายความว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะมีความมั่นคงกับเรื่องของการงานที่มากขึ้นนะครับ คุณมีเกณฑ์กับการที่จะได้งานอะไรที่เป็นงานถาวร งานระยะยาว คุณอาจจะได้บรรจุ คุณอาจจะได้ความมั่นคงอะไรต่างๆ ระยะยาวที่เกี่ยวกับเรื่องการงาน ซึ่งถือว่าก็ยังเป็นเรื่องที่ดีต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าสไตล์ดาวราหูเนี่ยเขาเป็นดาวธาตุลม และเขาเป็นจุดคลาดเนาะ มันก็จะมีความแปรปรวนหน่อย มันก็จะมีความไม่ค่อยนิ่งหน่อย เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าดาวเนี่ยมันจะอยู่ในบ้านตัวเองที่มันแปลว่ามั่นคงสม่ำเสมอนะ แต่สไตล์การงานแบบดาวราหูที่มันไปมั่นคงเนี่ยมันจะมีความมั่นคงในเรื่องของการงาน แต่มันก็เป็นงานที่คุณอาจจะไม่ได้อยู่นิ่งๆนะ บางทีอาจจะมีเรื่องของการต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่บ้าง หรือบางทีมันจะต้องมีการเดินทางไปไหนมาไหนในเรื่องของการทำงาน คือมันจะมั่นคงแต่มันจะไม่นิ่งนะครับ ส่วนอีกมุมหนึ่งที่ค่อนข้างส่งผลดีด้วยอีกด้วยนะครับ ก็คือมันจะมีช่วงที่ดาวราหูเนี่ยเขาจะต้องมาเจอกับดาวเสาร์นะครับ ก็สองช่วงหลักๆ ก็ช่วงแรกก็คือเดือนพฤษภาเนี่ยช่วงสั้นๆนะครับ ตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภาถึง สิบเก้า พฤษภาที่ดาวเสาร์กับดาวราหูเขาเจอกัน อันนี้เขาเป็นคู่มิตรใหญ่กันนะครับ มันก็จะส่งเสริมให้เกิดอะไรใหญ่ๆเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีโอกาสกับการเติบโตอะไรใหญ่ๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ส่วนอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงหลังจากที่ดาวเสาร์เขาถอยหลังกลับมาหลังวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาจนถึงกุมภาปี หกเก้า จังหวะนั้นก็จะเป็นอีกจังหวะหนึ่งที่มันมีโอกาสกับการได้รับการสนับสนุน มีโอกาสกับการเติบโตก้าวหน้าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานของชาวลัคนาพฤษภได้ดี มีโอกาสกับการได้รับความไว้วางใจการสนับสนุนการส่งเสริมอะไรต่างๆ ซึ่งก็ถือว่ายังดีต่อเนื่องกับเรื่องการงานสำหรับชาวลัคนาพฤษภ ส่วนถ้าถามว่ามันมีมุมไม่ดีอยู่บ้างไหมอ่ะมันก็อาจจะต้องระมัดระวังหน่อยนะครับสำหรับใครที่ บางทีในปีนี้ปีหน้าเนี่ยดาวราหูเขาเป็นกาลกินีจรในดวงเนี่ยนะครับ และบังเอิญอาจจะมีดาวพุธอยู่ในจุดนี้หรืออยู่ในจุดนี้อย่างเงี้ยเพราะว่าดาวราหูกับดาวพุธเนี่ยเขา ไม่ถูกกันเขาเป็นดาวคู่ศัตรูกันมันก็อาจจะทำให้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการงานมันมีงานที่เข้ามามั่นคงถาวรแหละแต่ว่าบางทีมันก็อาจจะมีเกณฑ์ที่มันจะมีปัญหาเรื่องหาลูกน้องยากนะครับมีปัญหาทะเลาะกับลูกน้องได้ง่ายหน่อยเพราะดาวพุธเนี่ยเขาทำหน้าที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าปุตตะและบางทีก็อาจจะต้องระมัดระวังความผิดพลาดในงานที่เกิดกับเรื่องของการเงินอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อาจจะต้องระวัง